ครับผม
วันนี้คุณตังหยิบมา
2 เรื่องเหมือนกันครับผม
2 เรื่องเหมือนกันโอ้ย 4เรื่อง
เราจะเอาเรื่องแปลกๆเรื่องแบบนี้ก็มีด้วย มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังครับดังนั้นเนี่ยแหละครับตังจึงจะมาเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟาโรห์และก็เพื่อนๆได้รับฟังกับเรื่อง The Great London Beer Flood เบียร์ท่วมอ่วมลอนดอนนั่นเองครับ
โอ้โห
ซึ่งโรงเบียร์นี้ชื่อว่า Horseshoe Brewery ในวันนั้นครับช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น
ครับ
มีคนงานที่เขาดูแลโรงงานครับชื่อว่าคุณจอร์จคริก
ครับ
คุณจอร์จเนี่ยเขาก็เดินสำรวจครับโรงเบียร์
อืม
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะจากนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นครับ
โอ้โห
1ชั่วโมง
ไวจัด
จอร์จได้ยินเสียงอะไรตุ้ม
เสียงระเบิดอย่างเงี้ย
เหมือน ใช่ครับเป็นเหมือนเสียงระเบิดแต่มันไม่ได้แตกแค่ถังเดียวครับ
ครับ
พอถังแรกแตกถังใกล้ๆกันมันเหมือนโดนแรงดันประมาณ570ตันแรงอัดเข้าไปทำให้ถังที่มันอยู่ถัดกันมาครับระเบิดต่อป้อมปุ้มปุ้ม เรื่องราวในวันนี้ก็เลยต้องเริ่มต้นที่ชิโซะนี่แหละครับเขาชื่อว่าชิโซะคานาคุริตอนนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นได้รับแจ้งมาจากโอลิมปิกโลกบอกว่า ญี่ปุ่นปีหน้าปี 1912 ที่จะจัดโอลิมปิกที่กรุงสต็อกโฮล์มสวีเดน ประเทศคุณเป็นประเทศที่ถูกเลือกซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีการยิงปั้งเอาวิ่งกันได้ทุกคนก็วิ่งชิโซะทำได้ดีทีเดียววิ่งมาได้27กิโลโอ้โหรู้สึกไม่ไหวช็อกไปดื้อๆ
อืม
เครื่องมันช็อต หมดสติ
<laughs> มันแห้ง มันแห้งจัดเอาวะ
แห้งครับล้มลงทันทีทันใดหมดสติลง
อืม โอ้